สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับเนาะแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ สูตรเอ่อ อ่าสูตร เอฟ ซี บอกมาค่ะ สูตร เอฟ ซี บอกมานะคะ <laughs> เห็นคอมเมนต์เพิ่นคอมเมนต์แล้วโอ้มาจริงๆนะคะ ทุกคนหกห้าห้าหกนะคะ โอ้ยเขาได้กันสี่งวดแล้วเนี่ยค่ะ ทุกคนงวดที่ผ่านมาก็เต็มเต็มอีกหนึ่งงวดนะคะ เอาขอให้ได้กันอีกนะคะ ขอให้ปังยาวกันทั้งอาทิตย์เลยนะคะ มาดูนะคะคำเตือนของทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเนาะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ หลายๆท่านเลยนะคะ หลายๆท่านนี่ช่องแอดนี่บุ้ยหาตัวนั่นจับตัวนี้ตัวนี้จับตัวนั่นเด้อเริ่มจับเก่งกว่าแอดแล้วนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็ เอฟ ซี สังเกตเห็นนะคะ สังเกตเห็นของสูตรล้านนี่แหละค่ะ ของสูตรล้านนะคะเพราะว่าสูตรล้านนะมีช่วงหนึ่งนะคะ ที่สูตรหลุดนะคะ นางก็เลยให้สูตรสูตรใหม่มานะคะ เตรียมพร้อมที่จะลงนะคะ เตรียมพร้อมที่จะลงเนาะแต่ว่าสูตรเก่าดันเดินต่อนะคะ สูตรเก่าเข้าห้างวดติด สูตรใหม่เข้าเจ็ดงวดติดนะคะอ๋อไม่ยอมลงจากบัลลังก์คราวนี้สูตรเก่านะคะ ก็เลยเกิดขึ้นสูตรนี้ขึ้นมาค่ะ เกิดขึ้นสูตรนี้ขึ้นมาเพิ่นก็บอกแอดหลายงวดแล้วเนาะแต่ว่าแอดอ่ะก็ยังอึนมึนงงอยู่นะคะ ยังงงของตัวเองอยู่นะคะ ยิ่งโดยเฉพาะวันศุกร์ก่อนหน้านี้นะคะ ยิ่งสับสนนะคะ ผู้ใดเว้าหยังกับบ่เข้าหูอ่าพอวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะแอดก็เห็นอ้าวเพิ่นยังคอมเมนต์บอกอยู่ล่องแอดล่องว่าสั่นอ่าเผื่อ เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมาได้เห็นนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะปังกันนะคะ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้ลงคลิปนะคะ ไม่ได้ลงคลิปอย่างนี้ เอฟ ซี ก็จะไม่เห็นเนาะว่ามันมีสูตรไหนตัวไหนอะไรยังไงบ้างเขาทำกันยังไงบ้างนะคะ อันนี้นะคะ เอฟ ซี เพิ่นก็สังเกตเพิ่นก็พากันเอาไปเฮ็ดนะคะ เอาไปจับเอาแล้วเพิ่นก็มาบอกแอดบาดเนี่ยโอ้ยก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณให้ได้มีสูตรต่อยอดเนาะเพิ่นไปเพิ่นไปจับกันละไปจับแล้วก็มาแบ่งปันพวกเรานะคะ มาแบ่งปันพวกเราเนาะขอบคุณนะคะ ที่พากันแบบโอ้พากันนั่นเนาะมันก็ถือว่าน้อยตัวนะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ในตัวเจาะสูตรของหลานอยู่แล้วนะคะ มันอยู่ในตัวเจาะสูตรของหลานนะคะ อยู่ในตัวเจาะสูตรของหลานอยู่แล้วมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่านะคะ มันก็จะได้น้อยตัวลงมาค่ะหลานเจาะให้เก้าคู่ใช่ไหมคะ สูตรเก่านะคะ นางเกาะเจาะให้เก้าคู่อ่ะอันนี้มันมีแค่หกเด้เอามันก็น้อยลงมา อีกสามคู่นะคะ ประหยัดได้เยอะเด้ไปกลับเนาะทุกคนเนาะอ่ะถ้ามันเข้านะคะ มันเข้าเขาได้กันสามงวดแล้ว อันงวดนี้งวดที่สี่นะคะนี่งวดที่สี่แล้วนะคะเนี่ยเนี่ยตัวนี้ในงวดที่สี่ที่ได้กันหกห้านี่ ก่อนหน้านี้เขาได้กันสามงวดนะคะ แล้วมันมีก่อนหน้านั้นอีกล่ะคะ <laughs> เอาแล้วก้อนหนานั่นแล้วก้อนหนานั่นบ่สังเกตบ่ทันละเห็นค่ะอ้าวเพราะว่าสูตรเก่ามันก็เพิ่งเริ่มกลับมาเดินนะคะ ที่แรกก็ตุ้มปัดตุ้มเป๋กันไปนะคะ ยังไม่ได้ทำสูตรใหม่ออกมานะคะ เอฟ ซี ก็ไม่รู้จะเอาอะไรจับกับอะไรบ้างนะคะ วินกันเอานะคะ วินก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ ช่วงที่มันหลุดมันก็หลุดนะคะ ช่วงที่เข้าก็รีบโกยนะคะ ทุกคนเนาะสูตรหลานนะคะ ขอให้เข้าต่อนะคะ มาตัวกลับนะคะมา ห้า หก เจ็ด สาม นะคะ ลงล่างนะคะอ่ะมาดูงวดนี้กันนะคะนี่เนาะ เอฟ ซี นะคะคอมเมนต์บอกเต็มอยู่นะคะแอดก็เพิ่งสังเกตนะคะ เอ้าอะไรคือวินหลานว่าวสันเนาะนี่นะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆนะคะ บางทีแอดอยู่กับตัวเลขเยอะนะคะแอดสังเกตไม่เห็นเนาะไม่ว่าจะรัฐบาลไทยก็ดีนะคะอ่ารัฐบาลไทยก็ดีเอาสูตรไหนประกบกับสูตรไหนก็บอกแอดนำเด้อเออสูตรนี่แหละค่ะบางที เอฟ ซี ก็เอาสูตรแอดนะคะ ประกบกับอันสูตรร้านสูตรร้านประกบสูตรนู้นสูตรนี้เจ้าแม่นอีหยังเพิ่นเลยเอาประกบได้สูตรไหนนะคะ บอกแอดนำบาท ประกบสูตรไหนได้บอกแอดนำค่ะ สูตรใดเป็นสูตรใดนะคะ แต่อันนี้ก็ถือว่าน้อยตัวนะคะ น้อยตัวน้อยชุดนะคะเอามาดูงวดนี้นะคะ แต่ว่ามันอยู่ในชุดเจาะของหลานอยู่แล้วเนาะอ่ะให้ดูก่อนนะคะ ของหลานเนาะเราก็ลงไปแล้วนะคะ ลงไปแล้วนะคะ เราจะเอาตัวเด่นของหลานนะคะ ทั้งสองสูตรนะคะ เอาตัวเด่นของหลานเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เราก็ลงคลิปไปแล้วนะคะ แต่ว่านะคะ เราจะเอาศูนย์เจ็ดค่ะ นี่นะคะ มันก็อยู่ในตัวเจาะหมดแล้ว มันอยู่ในวินหมดแล้วนะคะ ถ้าใครอันนี้ก็ไปตามวินตามอันนี้นะคะ แต่ เอฟ ซี เพื่อนก็อยากแบบประหยัดงบเนาะ ให้ได้น้อยตัวลงมาอีกนะคะ อ่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่เอามาแชร์เอามาแบ่งปันกันนะคะ นี่นะคะ เอาศูนย์เจ็ดนะคะเอาศูนย์เจ็ดนะคะเพื่อนใดศูนย์เจ็ดเนาะนี่นะคะ ก็เอาของหลานศูนย์เจ็ดนะคะ ประกบกับสูตรใหม่เลยนะคะ สูตรใหม่นะคะ เอ๊ะหรือว่ารัฐบาลไทยต้องมีสูตรใหม่มาประกบกับสูตรเก่านะคะอ่ะถ้ามีหกเก้านะคะ มาประกบกับสี่ห้าสูตรเออรัฐบาลไทยนางนี่มึงเอ้ยเฮ้ยน่าคิดไหมทุกคนน่าคิดนะเนาะว้ายจริงๆดูดิเออเดี๋ยวเอสิไปเฮให้นางเฮ็ดกันเนาะ <laughs> เผื่อจึงแบบงวดเออเหมือนลาวพัฒนานี่เนาะทุกคนเนาะเออเผื่อแบบว่าสูตรใหม่กับสูตรเก่านะคะ โอ้แต่ว่าสูตรเก่าให้อะไรห้าแปดมันจะไปได้ยังไงโบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โบได้ค่ะ มันโบได้แล้วเนาะเอานี่นะคะก็จะเอาศูนย์เจ็ดนะคะ ประกบกับหกเก้านะคะ เอามาวินกันเลยนะคะ มันก็จะได้น้อยคู่นะคะ มันก็มีในนี้แล้วล่ะค่ะ มีในนี้แล้วนะคะ นางจับให้นะคะ จับให้แล้วนะคะ แต่ว่านะคะอันนั้นมันมันก็จะเหลือน้อยชุดกว่าเดิมนะคะ บนล่างไปกลับนะคะ บนล่างไปกลับว่าสานาเดี๋ยวชัดเจนหมดเนาะเอสกับตาฝ้าตาฟางแล้วมาดูกันนะคะ เอฟ ซี ก็ได้สี่งวดติดนะคะแอดก็ลองจับอีกสักงวดดูซินะคะเผื่อ เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมานะคะ จะได้เห็นคลิปนี้นะคะ เอ้าเขาจับอีหยังกันได้สี่หางวดว่าสั่นอ่ะถ้าไม่ขึ้นหัวข้อก็ไม่เห็นเด้ค่ะต้องขึ้นหัวข้อเนาะอ๋อเป็นตะคือบ่แอดว่าสันจัดไปลองเบิ่งค่ะเขาได้กันสี่งวดแล้วค่ะสี่งวดเนาะสี่งวดนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เพิ่งได้ลงคลิปนะคะอ้าย เอฟ ซี ว่ากลัวสิลงได้ว่าสั่นเอาจากแล้วข่อยก็มั่วมั่วแต่เบิ่งอยู่ค่ะ ก็มีแต่บอกแอดเอาเด่นจับเด่นจับเนาะหวยเจ้าก็บอกอธิบายให้เข้าใจแอด แอดแห่งปึกอยู่อ่ะเด่นสูตรล้านนะคะ เด่นสูตรล้านนะคะ สูตรเก่ากับสูตรใหม่นะคะ สูตรเก่าศูนย์เจ็ดสูตรใหม่หกเก้านะคะศูนย์เจ็ดหกเก้านะคะอ่าวินกันเลยเนาะ ก็จะได้ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เก้านะคะเจ็ดหก เจ็ดเก้าแล้วก็หกเก้านะคะตัวนี้นะคะก็มีทุกตัวเลยนะคะมีทุกตัวอ่าหกเก้าก็ไม่ใช่มีอยู่หรอไม่มีเนาะแต่ว่าสูตรสูตรนี้นางจะไม่มีหกเก้านะคะแต่ว่าในวินมีนะคะแต่ตัวนี้จะไม่มีหกเก้านะคะเพราะว่ามันมันให้เด่นศูนย์เจ็ดนะคะมันจะจำหกเก้าไม่ได้ทันทีนอกจากจะวินเอานะคะ นอกจากจะวินเอาถึงจะได้หกเก้านะคะนี่นะคะก็มีครบแล้วนะคะนี่ ศูนย์หกเจ็ดหกนะคะศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดนี่มีครบแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะคะโอ้ยซ้ำกัน โอ้ยซ้ำผ้ากันหาเอาอันหกเก้าซื่อๆนะคะมาเพิ่มแล้วก็ตัดตัวที่ไอ้นั่นออกนะคะ เอานี่นะคะก็อยู่ในตำแหน่งที่นางจับให้เนาะศูนย์เจ็ดหกเก้าเอาศูนย์เจ็ดหกเก้านะคะนี่นะคะจับวินกันแล้วได้ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เก้า เจ็ดหก เจ็ดเก้าและก็หกเก้าเนาะเอาขอให้เข้าอีกนะคะขอให้เข้าอีกขอให้มาอีกนะคะขอให้มาอีกขอให้ เอฟ ซี ได้ปังอีกเพราะว่ามันก็น้อยคู่นะคะน้อยคู่น้อยตัวน้อยชุดนะคะขอให้เข้าตัวเจาะนะคะขอให้เข้าตัวอ่านนี่แหละค่ะ ขอให้เข้าชุดนี้ก็ได้นะคะอ่าปังๆนะคะหรือมันจะเข้าชุดเต็มนะคะอ่ะถ้ามันมาชุดเต็มทำยังไงนะคะก็ต้องวัดดวงวัดใจกันไปละค่ะอันนี้ก็ทำให้ดูนะคะทำให้ดูเฉยๆนะคะแต่ว่าเจ้าของสูตรเขาให้แบบนี้ <laughs> เจ้าของสูตรเขาให้แบบนี้นะคะมีสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะคะถ้าสูตรเก่าหลุดนะคะแต่ว่าสูตรเก่าเข้าห้างวดติดแล้วนะคะเดินเดินนะคะเข้าห้างวดติดแต่ว่ามันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะเราก็มีสถิติให้ดูแล้วก็ไปดูในคลิปหลานได้เลยนะคะอันนั้นอธิบายละเอียดยิบเลยนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ